ผู้หนึ่งถามมาว่า หนูเจริญ การฝึกธาตุกรรมฐานแบบนะโมพุทธยะ คงจะไม่ผิดนะเพราะว่าในที่เขียนมานะโมพุทธานะ ก็คงจะเป็นนะโมพุทธยะนะ เจริญธาตุกรรมฐานโดยกำหนดเป็นจุดภายในร่างกาย ก็ดีคือสามารถแยก ธาตุในร่างกายได้ดี นะได้ชัดเจนแต่ข้อเสียก็คือว่าหลังจาก ออกจากสมาธิแล้วหัวมันจะตึง แล้วตอนนี้ใช้วิธีการที่เรียกว่าเวลานั่นค่อยๆถอนออกจากสมาธิโดยการกำหนดดูลมหายใจ และขอคำแนะนำ การที่เราเจริญ กรรมฐานแบบนะโมพุทธยะเนี่ยถ้าเป็นการภาวนาและกำหนดเป็นจุดในร่างกายเนี่ยเป็นการเจริญสมถะ แต่ว่าเวลาเราเจริญเราค่อยๆใช้สมถะสมาธิอันเนี้ย ถ้ามีบางคนบางท่านเนี่ยสมาธิสมถะเนี่ยจนกระทั่ง นะเห็นส่วนต่างๆภายในร่างกายนะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าอะไรเนี่ยเข้าไปพิจารณา สมาธิละเอียดเข้าไปเห็น แต่ก็ยังเป็นขั้นสมาธิ นะเราพิจารณาสามารถกำหนดเป็นจุดแล้วก็สามารถแยกธาตุในร่างกายนี้ได้ อันนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทางนี้นะเพราะว่าสมาธิก็ไม่ละเอียดถึงระดับนั้น แต่มีคนที่ฝึก นะเป็นพระ รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรแต่มีอะไรหรือว่าเป็น นะพวกญาติโยมฆราวาสที่มาฝึกข้าพเจ้าเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนเหล่านี้ แต่นั้นเป็นเรื่องของสมาธิก็คือมีวาสนานิสัยสติสมาธิที่ละเอียด อย่างข้าพเจ้าฝึกก็มีดูให้ดูใจเต้นแน่นเครียดโล่ง พระบุรุษพี่บางท่านก็ฝึก ครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ยแต่เขาเห็นเป็นความเกิดดับเป็นแสงสว่างในทรวงอก สมาธิเขาดีพื้นฐานสมาธิดี จิตใจละเอียดทรงอารมณ์ได้ดี ซึ่งมันมีผลที่คล้ายๆว่าพื้นฐานที่ฝึกมาแตกต่างกันลูกศิษย์ ของข้าพเจ้าบางท่านเนี่ยเป็นแม่ชีเนี่ย ก็ฝึกได้เข้าถึงองค์พระธรรมกาย ก็มีหลายๆท่านก็ฝึกไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม ที่ได้เคยสร้างกันมาครูบาอาจารย์รุ่นพี่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันเนี่ย สอนสติปัฏฐาน ฝึกสติปัฏฐานสี่จากอาจารย์เดียวกันแต่เวลาก็ออกไปตั้งสำนักเป็นวัด ก็ไปสอนอานาปานบ้างบางองค์ท่านก็เคร่งวินัยบางองค์ท่านก็ไม่เคร่ง บางองค์ท่านก็สอนยกมือจากความรู้สึกในมือบางองค์ท่านก็สอน บางท่านท่านก็สอนดูลมหายใจ <laughs> ส่วนข้าพเจ้ามาข้าพเจ้านี่เคยฝึกทำแนววิชาธรรมกายมาบ้าง สายวัดป่าสายหลวงปู่มั่นบ้าง หรือว่าสาย หลวงพ่อฤาษีบำบ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้มันเป็นเรื่องของ วิธีการฝึก คนที่มีวิธีการฝึกก็คือเป็นวิธีการของที่จะเจริญสมถะ นั่นเอง บางคนอยู่ในกระแสโลกเนี่ยก็ทำงานหนักไปทางกายบางคนก็ใช้ปัญญาใช้ความคิด มีทั้งคนดีคนชั่วก็มีพร้อมอยู่ในโลก หรือคนระดับปานกลาง ไม่ดีไม่ชั่วหรือกึ่งดีกึ่งชั่วก็มี เพราะนั้นเนี่ยเราเจริญเห็นกายในกายเนี่ยเรามาพิจารณาจะพิจารณาเห็นภายในเป็นจุดโดยการใช้ภาวนาว่านามพัทธะซึ่งเป็นทำให้เกิดสติทำให้เกิดสมาธิ นะโดยกำหนดเป็นจุดอยู่ภายในร่างกายจนกระทั่งสมาธิมันละเอียด ถี่ถ้วนเข้ามันก็เข้าไปรู้ไปเห็นในธาตุขันธ์นั้น ภายใน นะบางคนก็เห็นด้วยสติอย่างข้าพเจ้าดูลมหายใจสมัยเป็นฆราวาสนะพอละเอียดเข้ามันก็เหมือนกับตัวเองเข้าไปเดินเล่นอยู่ในร่างกาย อย่างกับโรงงานอุตสาหกรรม เสียงหัวใจฉีดเสียงน้ำย่อยออกเสียงอะไรต่อมีอะไรการทำงานภายในแต่บางคนสมาธิดีๆหน่อย ที่ละเอียดหน่อยที่สงบจิตใจสงบหน่อยก็อาจจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก็ บุญวาสนาแต่ละบุคคลนะ แต่ถึงยังไงก็ช่างพระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดสติสัมปชัญญะสองตัว